สวัสดีค่ะ วันนี้ มาเรียนการถ่ายคลิปกับอาจารย์เปียกนะคะ ที่มีนบุรี วันนี้เราจะถ่ายด้วย ใบยะนาง เพราะตัวเอง ชอบกินผัก กินผักเพื่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายแข็งแรง นี่ใบยะนาง นี่ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอ โอ้ ลูกไม่ค่อยใหญ่มาก ไม่รู้ มะละกอแขกดำหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ มาตามด้วยผักโปรดเลยนะคะ นี่คือ ผักกระเม็ดนะคะ ผักกระเม็ดเป็นรสฝาดๆหน่อยนะคะ เอาไว้กินกับหมี่กะทิ ไว้กินกับลาบ กินกับ ปลาปิ้ง เป็นผักกับแกล้มที่อร่อยมากค่ะ ต้นนี้ เจ้าของบ้านบอกว่ายกมาจากนครพนมนะคะ ต้นที่สองที่ขาดไม่ได้เลยที่ ยกมาจากนครพนมก็คือ ต้นผักติ้วนะคะ มี รส เปรี้ยวนิดนึง เอาไว้ ทำแกงเห็ดอร่อยมาก กินกับหมี่กะทิก็ได้ เอาไว้ ต้มยำอะไรเงี้ยมันเปรี้ยวๆอะค่ะ กินกับแกล้มได้หมดเลยค่ะ เนี่ยผัก สองต้นเนี้ย ต้นผักกระเม็ดกับผักติ้ว ยกมาแต่นครพนมเลยนะคะ ลงทุนมากเลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็จะเอาไปปลูกที่บ้านเหมือนกัน กำลังเพาะอยู่ที่นครพนมนะคะ เดี๋ยวถ้ามันแข็งแรงแล้วเราจะยกมาปลูกที่บ้านที่ที่นนทบุรีนะคะ เป็นคนชอบกินผักค่ะ อยู่บ้านเขานะคะ วันนี้มา เรียนการถ่ายคลิป โดยเฉพาะ เพิ่งตัดผมใหม่มาค่ะ ทรงนี้ เหมือนจินตลาไหมคะ ก็เลยตั้งชื่อช่องว่า จินพาเที่ยวจิโทษค่ะ จินพาวิ่ง จิน หมายถึงว่าจินตลา พาวิ่ง หมายความว่าพาวิ่งเพื่อสุขภาพ พานี่มาจากชื่อเล่นของตัวเองนะคะ มันแฝง จริงๆพอสำเภาสระอา ก็เลยแบบ ใช้พอพานสระอา มันก็เลยได้ทั้งสองชื่อทั้งจินแล้วก็พา วันนี้ขอ อันนี้ วันนี้มาเรียนคลิป อ้าวอ้าวอ้าว คนที่เดินมาก็คือพี่สาวนะคะ มาเป็นเพื่อนค่ะ ต่อไป ก็คืออันนั้นอาจารย์เปียกเสื้อเหลืองนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ